คุณกำลังฟัง ajeerang podcast เพราะไม่มีอะไรจีรังยั่งยืน เราจึงต้องเรียนรู้ตลอดชีวิตครับ
คุณผู้ฟังอยู่กับ ajeerang podcast episode ที่ห้า วันนี้นะครับก็ยังอยู่ในหัวข้อคุณสมบัติการเป็นพลเมืองซึ่งเรามีทั้งหมดเจ็ดข้อ วันนี้เป็นข้อที่ห้าชื่อว่า คิดเองเป็นครับ คิดเองเป็นคือ คุณสมบัติหนึ่งของพลเมืองนะครับคิดเองเป็นคืออะไร ผมยกตัวอย่างนี้ครับในอดีตเนี่ย เรา เวลาจะอ่าน ข่าวหาข้อมูลเนี่ยนะครับเราก็ต้องอาศัยหนังสือพิมพ์ สมัยก่อนมันไม่มี ออนไลน์ไม่มีโซเชียลมีเดีย แล้วหนังสือพิมพ์เนี่ยมันออกวันต่อวัน วันนี้เราอ่านข่าววันนี้ พรุ่งนี้ก็เป็นข่าวใหม่ข่าวที่ปรากฏอยู่ในวันเมื่อวานก็เป็นเรื่องของเมื่อวานคนละเรื่องกัน นะฮะ เราจะไม่ค่อยอ่านย้อนหลังเราก็จะอ่านฉบับ ของวันนั้นอะไปเรื่อยๆซึ่งต่างจากเดี๋ยวนี้นะครับเดี๋ยวนี้นี่คือสังคมข้อมูลข่าวสารและทุกข่าวสารเนี่ยมัน repeat นะ มันสามารถแชร์กลับได้มันสามารถดึงกลับมาทบทวนกันได้ แล้วที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือทุกคนสามารถเป็น นักข่าวได้อ่าแค่มีมือถือมีกล้อง นะครับคุณก็ออกไปทำ YouTube ทำช่องตัวเอง รายงานข่าวบนไลฟ์ Facebook อะไรแบบนี้ด้วยตัวของคุณเองได้ ดังนั้นมันไม่ต้องมีแล้วครับจรรยาบรรณมันไม่ต้องมีการสอบมันไม่ต้องมีการคัดว่าใครจะสามารถสื่อสาร กับใครได้ทุกคนสามารถสื่อสารกับทุกคนได้หมดเลย นั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่าสิ่งที่เราเห็นกันอยู่อะครับ มันผ่านการกรองผ่านความคิด ของคนหลากหลายรูปแบบ คนที่เห็นด้วยคนที่เห็นต่างกับเนื้อหาสาระที่เรากำลังอ่านอยู่ คนที่มีความรู้สึกต่อสิ่งต่างๆที่เขากำลังนำเสนอ แล้วเวลาที่เขานำเสนอเขาก็จะใส่อารมณ์ความรู้สึกเข้าไปด้วย และเราแยกออกไหมครับว่าอันไหนคือข้อเท็จจริงอันไหนคืออารมณ์ความรู้สึก นั่นคือสาเหตุที่ทำไม สังคมพลเมืองถึงต้องการคนที่คิดเองเป็นครับ คนที่ฉุกคิดได้ว่าสิ่งที่เรากำลังอ่านอยู่นั้น มันมีที่มามาจากไหน มันเชื่อถือได้ไหม มันมีข้อมูลอะไรบ้างที่เราสามารถเอามาตัดสินใจ ว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อได้ เหล่านี้ต้องอาศัยสติครับแล้วก็ ใช้สติในการที่เราจะเสพข่าว ซึ่ง เรารู้อยู่แล้วล่ะทุกวันนี้นะครับว่าคนไทยอ่ะอารมณ์พาไป พอมีข่าวน่าตื่นเต้นน่าตื่นตาตื่นใจ เราก็กดแชร์ทันทีโดยที่ไม่คิดหน้าคิดหลังนะครับ หลายเปอร์เซ็นต์เลยนะครับที่เราแชร์แชร์ไปเนี่ย ก็ไม่ใช่เรื่องจริง แล้วหลายครั้งเราทราบแล้วว่าไม่ใช่เรื่องจริงแต่เราก็ไม่จัดการครับเราก็ปล่อยให้มันอยู่อย่างนั้น แล้วย้อนกลับไปที่ผมพูดตอนแรกนะครับว่าข่าวทุกวันนี้มันย้อนกลับมาได้ ข่าวปลอมที่เราปล่อยทิ้งไว้โดยที่ไม่รับผิดชอบ วันดีคืนดีมันก็อาจจะเอามาแชร์อีกครั้งโดยคนที่ไม่รู้ แล้วเราก็ไม่รับผิดชอบอะไรเลยเพราะว่า เราจำไม่ได้แล้ว ว่าเราก็เคยทำแบบนั้นเหมือนกันเราเคยปล่อยข่าวลวงข่าวหลอกทิ้งเอาไว้ และสุดท้ายสิ่งเหล่านั้นก็วนเวียนกลับมา หลอกคนที่ ไม่มีวิจารณญาณหลอกคนที่ไม่มีสติยั้งคิดเสพข่าวแบบใช้อารมณ์ความรู้สึก วนเวียนแบบนี้ครับคุณภาพของ คนไทย มันก็จะไม่ไปไหนมันก็จะวนเวียนอยู่กับเรื่องเดิมๆเรื่องจริงบ้างเรื่องปลอมบ้าง นะฮะ ดังนั้นวิธีการที่เราจะพ้นลูปตรงนี้ไปได้ ก็คือการที่ ตัวเราเนี่ยครับหนึ่งเลยถ้าเราจะเสพข่าวอะไรถ้าเราจะดูข้อมูลอะไรบนอินเทอร์เน็ตก็ดีในที่ไหนก็ดีเนี่ย ตั้งคำถามก่อนว่า มันน่าเชื่อถือแค่ไหนที่มาของข่าวคือมาจากไหน แล้วจริงๆแล้ว มันมีข้อมูลอื่นที่เราควรจะต้องอ่านประกอบไหมเพื่อให้เราตัดสินใจได้ว่าเราควรจะเชื่อหรือไม่เชื่อ และสอง เมื่อเราตัดสินใจได้แล้ว เราจะแชร์ หรือเราจะบอกคนอื่น อย่างไรเพื่อไม่ให้คนอื่นเนี่ยเข้าใจแตกต่างจากข้อเท็จจริง เพราะเวลาเรากดแชร์เราจะชอบใส่คอมเมนต์เข้าไปด้วยครับซึ่งคอมเมนต์หลายครั้งก็มาจากอารมณ์ความรู้สึก โอเคเราอาจจะไม่เห็นด้วยกับข้อเท็จจริง โอเคอันนั้นเราก็มีสิทธิ์ที่จะบอกคนอื่นได้แต่ไม่ได้แปลว่าให้คนอื่นเนี่ยเข้าใจตามเราไปซะทั้งหมด คนอื่นก็มีสิทธิ์คิดแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะตัดสินครับเราควรจะให้โอกาสพวกเขา เสพข่าวผ่านเราแล้วเขายังสามารถที่จะตัดสินในมุมมองที่แตกต่างกับเราได้ ซึ่งถ้าถึงตรงนั้น แล้วเราเปิดโอกาสให้พูดคุยกันผมว่าบ้านเมืองมันจะพัฒนาเติบโตได้ครับบนการพูดจากันบนความแตกต่างนี่แหละแต่เราหาข้อสรุปกันได้ นี่คือพลังของ คนไทย พลังของสังคมไทยที่มันจะ มีมากมายครับถ้าเราเริ่มต้นจากทุกๆคนเนี่ย ตั้งสติและคิดเองเป็นและนี่ก็คือคุณสมบัติการเป็นพลเมืองข้อที่ห้านะครับ เหลืออีกสองข้อครับสำหรับคุณสมบัติการเป็นพลเมืองจะเป็นเรื่องอะไรนั้นเดี๋ยวเรามาติดตามกันใน ajeerang podcast นะครับวันนี้ก็ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับผม